ขอเจริญพรท่านผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน วันนี้วันอาทิตย์ที่วัดไร่ป่าจังหวัดตราด ก็ทำบุญวันอาทิตย์มาเป็นเวลาหลายปีเพื่อเปิดโอกาสให้ข้าราชการที่ไม่มีโอกาสไปทำบุญในวันพระปกติ มาทำบุญในวันที่เป็นวันหยุดราชการ วันนี้โยมก็กำลังทานอาหารกันอยู่เพิ่งเสร็จไปเมื่อสักพักนี้เอง วันนี้จึงบอกกับท่านว่าอาหารที่พระได้นำไปมอบให้กับโยมเป็นอาหารวันนี้เรียกว่าข้าวก้นบาตรและก็เชื่อว่าข้าวก้นบาตรนี้ทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นของดีเป็นของที่มีประโยชน์เพราะโยมนำมาถวายจบหัวจบเกล้าในแต่ละบ้านเนี่ยล้วนแต่ต้องเป็นของดีทั้งนั้น และแน่นอนวันนี้อาหารครบ5หมู่ แต่ก็จะขาดหมู่8กับหมู่6ไป2หมู่เพราะว่าทราบว่าติดอสม.อบรมอะไรสักอย่าง คือมันมาจาก5หมู่เนี่ยมันก็มากันครบแล้วก็สารอาหารก็คงจะครบด้วยแหละท่าน และเมื่อทานไปก็เชื่อว่าอาหารนี้ล้วนแต่ดีไม่มีโทษไม่มีภัยท่าน ถ้าหากว่ามีสารพิษนะเชื่อได้เลยว่าพระเนี่ยตายก่อนโยม คงจะตายกันเกลื่อนอาสนะสงฆ์ไปหมดแล้วล่ะ แต่นี่ก็ปลอดภัยดีท่านแสดงว่าอาหารมื้อนี้จะต้อง เป็นประโยชน์แน่นอนมีประโยชน์แน่นอน และวันนี้ก็บอกกับทุกท่านว่าอย่าน้อยใจว่าเรามาทำบุญเนี่ยเอาปิ่นเล็กๆมาอีกบ้านหนึ่งเขาปิ่นโตๆเขาปิ่นโตเราปิ่นเล็ก อย่าไปน้อยใจว่าทำบุญ10 บาทแล้วมันจะไม่ได้บุญมากเท่ากับคนทำบุญล้านบาท คนทำบุญ10 บาท ก็บริจาคเงินสร้างศาลาหลังหนึ่งเนี่ยเราบริจาคไป10 บาทเขาบริจาคล้านหนึ่ง เมื่อคนเข้ามาหลบในชายคาหลังนี้มันก็หลบไอ้10 บาทของเราด้วยนั่นแหละน้ำเราแก้วหนึ่งเทใส่ลงไปในภาชนะใหญ่ๆเวลาคนมาตักน้ำดื่มก็ต้องตักไอ้แก้วหนึ่งของเราเนี่ยดื่มไปด้วยเพราะมันก็ปนกันอยู่ในน้ำทั้งหมดฉะนั้นอย่าน้อยใจว่าเราปิ่นเล็ก และก็อย่าลำพองใจว่าเราปิ่นโตคนทำบุญล้านบาทแต่ทำครั้งเดียว10 ปีไม่เคยทำอาจจะสู้คนที่ทำบุญ10 บาทแต่ทำทุกวันไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อเราทำบุญแล้วทุกครั้งก็ขอให้ได้ข้อคิดร่วมกัน และบางทีนะ ก็อึดอัดใจเหมือนกันบางคนบางคุยโทรศัพท์นี่ต้องชักเสาก่อนนะรุ่นนี้ คุยโทรศัพท์เล่นไลน์โชว์พระ เล่นไปหน้าตาก็แหมมือก็อย่างนี้ด้วยนะพนมมือนะหน้าตา คือประมาณว่าก็ไม่รู้ว่าให้พรอะไรกัน แต่ไม่ดีหรอกท่านเพราะว่าจิตมันจะไปอยู่กับพระสวดมนต์ได้ยังไงจิตจะไปอยู่กับเรื่องสวดมนต์ได้ยังไงก็ในเมื่อจิตกำลังมุ่งอยู่กับสิ่งที่อยู่นอกตัว ฉะนั้นทำจิตให้สงบเวลาทำบุญแล้วบางทีก็หยิบโทรศัพท์มาก็คุยซะดังใช่นะ เฮ้ยมึงจะเสียงดังนักสิอีหานี่กูกำลังฟังพระอยู่ พระก็นึกในใจอาตมาก็นึกเอาละหาเริ่มลงละกระซิบหลวงพ่อหลวงพ่อครับ อีหาเริ่มลงศาลาวัดเราแล้วครับ หลวงพ่อก็เตรียมที่จะอิ่มแล้วท่านล้างจานแล้ว เพราะว่าหาเริ่มลงแล้วอยู่ไม่ได้แล้วพระ ก็จึงบอกกับทุกท่านทั้งหลายไว้ว่าวันนี้มาสร้างบุญ อาหารที่ถวายพระควรเป็นอาหารสุกๆไม่ควรเป็นอาหารดิบๆเช่นหอยดองปลาพร่าเพราะมันยังไม่ได้สุกด้วยไฟอาหารต้องสุกด้วยไฟเท่านั้นพระจึงจะฉันได้แต่ถ้าเป็นทำบุญวันศุกร์และอาหารมาสุกก็เป็นอาหารแบบสุกๆแต่ถ้าเป็นอาหารดิบๆก็จะเป็นทำบุญวันศุกร์ก็เป็นอาหารแบบสุกสุกๆดิบๆก็พิจารณาตามความเหมาะสมแล้วกันท่านวันนี้ธรรมะที่ผสมรอยยิ้มขอทุกท่านโชคดีมีความสุขความเจริญยิ้มทั้งวันแต่อยู่คนเดียวห้ามนั่งยิ้มเพราะว่ามันจะดูเสียบุคลิกยังไงก็ไม่ทราบพรุ่งนี้จะมีจริงสำหรับเราหรือไม่เวลาของชีวิตนับถอยหลังแล้วท่านความตายใกล้มาถึงแล้วอย่าลืมที่จะเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั่งสมาธิดูจิตตัวเองดูสภาวะธรรมที่เกิดและสรุปให้มันลงตรงที่ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นนิจจังสุขขังอัตตาทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาและเราจะทราบคุณค่าของชีวิตว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งสิ่งนี้สิ่งเดียวคือการฝึกจิตของเรา เจริญพร